หากใครสนใจ ไอ ดี FIFA สี่ แล้วก็ ROV มีทั้ง ไอ ดี เงินล้วน ไอ ดี ดองการ์ด รับเติมเงิน M เข้ารหัส ได้ที่เพจเฮียตู่กดที่ลิงก์ใต้คลิป เอาละครับทุกคนก็ยินดีต้อนรับนะครับเข้าสู่ช่องเฮียตู่กับการสรุปหนังเช่นเคยสำหรับในคลิปนี้ก็มีเรื่องราวเกี่ยวกับการเดินทางสร้างปาฏิหาริย์ของทีมชาติเยอรมัน จนกลายเป็นตำนานในโลกลูกหนังเลยทีเดียว ก่อนที่จะเข้าไปดูเนี่ยปุ่มไลค์ปุ่มติดตามของทุกคนมีค่า อย่าลืมกดให้เฮียด้วยนะครับ หากใครอยากจะสนับสนุนช่องของเรา ก็สามารถไปอุดหนุนรหัสเกม FIFA สี่ แล้วก็บริการเติมเงิน M ได้ที่เพจเฮียตู่ลิงก์อยู่ใต้คลิปเลย ก็ขอขอบคุณที่ช่วยอุดหนุนกันนะฮะ เปิดเรื่องมาที่เยอรมันตะวันตก ก็เป็นช่วงหลังผ่านสงครามโลกครั้งที่สองมาแล้ว เก้า ปีนะฮะ เรื่องก็เล่าถึงมาเทียสเด็กชายที่รักในกีฬาฟุตบอล ขอเรียกว่าพระเอกละกัน ซึ่งครอบครัวของเขาเนี่ยก็อยู่ด้วยกัน สี่ คน โดยแม่ก็ทำธุรกิจบาร์เล็กๆภายในเมือง พี่ชายคนโตอย่างบูโน่ก็เล่นอยู่ในวงดนตรี และพี่สาวคนโตอย่างอินก็คอยช่วยงานแม่อยู่ในร้าน ส่วนพ่อนั้นก็เป็นทหาร ซึ่งถูกจับเป็นเชลยศึกในไซบีเรีย โดยไม่ทราบชะตากรรม ทางพระเอกเองก็รู้จักกับนักฟุตบอลอาชีพภายในเมือง ที่มีชื่อว่าเฮลมุตลาน หรือฉายาที่คนเรียกกันว่า The Boss ซึ่งเล่นในตำแหน่งกองหน้าริมเส้นของทีมลอดไวเอเซนตัวเขาเองก็มักจะไปมาหาสู่กับ The Boss บ่อยๆ เวลาซ้อมที่ไหน พระเอกก็จะตามไปด้วยตลอด เพราะเขาเองก็นับถือ The Boss มาก ซึ่งก็เปรียบเป็นเสมือนต้นแบบของพระเอกเลยก็ว่าได้ เขาก็มีความสุขทุกครั้งที่ได้เห็น The Boss ลงสนาม จนมาถึงวันหนึ่งเนี่ยปรากฏว่าครอบครัวก็ได้รับจดหมายจากรัฐบาลฉบับหนึ่งเกี่ยวกับการปล่อยตัวเชลยศึกกลับบ้าน แม่ของพระเอกก็ดีใจมาก เรื่องที่หัวหน้าครอบครัวอย่างริชาร์ดพ่อของพระเอกยังมีชีวิตอยู่ และกำลังจะส่งตัวกลับมาในอีกไม่กี่วัน โดยหวังว่ามันจะกลับมาเป็นครอบครัวที่สมบูรณ์อีกครั้ง ทุกคนจึงรอการกลับมาของริชาร์ดอย่างใจจดใจจ่อ เมื่อริชาร์ดมาถึงแล้ว ด้วยความที่ไม่ได้เจอกันมาเป็นสิบปี เขาเองก็ดันจำผิด คิดว่าลูกสาวตัวเองเนี่ยคือเมียซะงั้น แต่ทุกคนเนี่ยก็ไม่ถือสาอะไร พอพ่อมาถึงบ้าน แทนที่ทุกคนจะมีความสุขขึ้น แต่บรรยากาศกลับเงียบขรึมกว่าเดิมอีก พ่อเองก็แทบไม่พูดอะไรเลย จนดูเหมือนว่าเขายังปรับตัวไม่ได้ และหลังจากนั้นจากที่ภายในบ้านแต่ละคนก็จะมีความเป็นอิสระ แต่ตอนนี้เนี่ยก็กลับเข้มงวดมาก โดยที่พ่อเนี่ยก็เริ่มพยายามจะควบคุมทุกอย่าง และแล้วก็ใกล้ถึงเวลาช่วงการแข่งฟุตบอลโลกที่ทางสำนักข่าวก็มีชายสองคนกำลังพูดคุยกันอยู่ นั่นก็คือบกเอเลนกับนักข่าวหนุ่มอย่างแอคเคอร์แมน ทางบกเอเลนเองเขาก็กำลังหาคนที่มีความสามารถไปทำสกู๊ปข่าวฟุตบอลโลกที่สวิตเซอร์แลนด์อยู่พอดี เขาก็เลยมอบหมายให้แอคเคอร์แมนเนี่ยดูแลเรื่องนี้ ตัดมาที่บ้านของพระเอก เมื่อพ่อมาที่บาร์ของร้าน เขาก็เหลือบไปเห็นรูปของ The Boss ติดอยู่บนผนัง จากนั้นพี่ชายก็พูดว่าตั้งแต่พ่อหายไปเนี่ย The Boss ก็เป็นเหมือนพ่อบุญธรรมของพระเอกเลยก็ว่าได้ พอริชาร์ดได้ยินแบบนี้เนี่ยเขาก็ทำหน้าตึงแบบไม่ค่อยพอใจนัก ที่ลูกชายตัวเองเอาคนอื่นมาแทนที่เขา และแล้วก็ถึงช่วงเวลาเตรียมทีมของทีมชาติ ฟุตบอลของเยอรมันตอนนี้เรียกได้ว่าอยู่ในช่วงกำลังฟื้นตัวจากความพังของสงคราม ทาง The Boss เองก็ถูกเรียกติดทีมชาติ และกำลังจะออกเดินทางไปเข้าแคมป์ที่เมืองมิวนิกด้วยความมุ่งมั่น โดยพระเอกเองก็ตามไปส่งด้วยนะฮะ แล้วก็ให้สัญญาด้วยว่าเขาจะไปเชียร์ The Boss ถึงสนามให้ได้ จากนั้นเขาก็ระบายความรู้สึกด้วยว่าเรื่องที่เขาเนี่ยได้พ่อกลับมาแต่ความผูกพันในบ้านมันกลับไม่มีเลยในใจของเขาตอนนี้เนี่ยก็อยากให้ The Boss เป็นพ่อของเขามากกว่าอีกพอได้ยินแบบนี้เนี่ย The Boss ก็เลยเตือนว่าอย่าพูดแบบนี้อีกทางริชาร์ดเองก็ผันตัวมาใช้แรงงานที่เหมืองซึ่งข้างในเนี่ยมันก็ร้อนอบอ้าวแถมยังมีเสียงรบกวนที่ก้องอยู่ในหูตลอดเวลาจนคล้ายกับสงครามที่เขาเคยเจอมันก็เลยทำให้เขาเองเนี่ยทำงานต่อไปไม่ไหวที่ต้องมาเจอบรรยากาศแบบนี้อีกและแล้วนักฟุตบอลจากทุกทีมก็ได้มารวมตัวกันอยู่ที่มิวนิกภายใต้การคุมทีมของแฮร์เบอร์เกอร์อดีตนักฟุตบอลทีมชาติตอนนี้เขาเองก็เจอกับปัญหาค่อนข้างใหญ่เพราะว่ามีเวลาเตรียมตัวน้อยแถมสภาพร่างกายของนักเตะเยอรมันตอนนี้ก็ยังดูไม่พร้อมเพราะบางคนก็เพิ่งถูกปล่อยตัวมาไม่นานอย่างเช่นฟริตวอลเตอร์กัปตันทีมที่เป็นตัวหลักของทีมชาติตั้งแต่ช่วงสงครามโลกแถมทีมชาติเนี่ยก็ยังมีสปอนเซอร์หลักด้านกีฬาที่มีชื่อว่า Adolf Dassler ซึ่งเป็นผู้ก่อตั้งรองเท้า Adidas คอย support อยู่ด้วยซึ่งเขาก็ได้คิดค้นนวัตกรรมใหม่ล่าสุดโดยการนำปุ่มสกรูมาใช้กับรองเท้าฟุตบอลเพื่อเพิ่มการยึดเกาะบนสนามมาเสนอทางโค้ชแฮร์เบอร์เกอร์ซึ่งเขาเองก็ชอบใจมากกับนวัตกรรมนี้ ตัดภาพมาที่ทางพระเอกตอนนี้เขาเองก็มาเตะบอลกับเพื่อนๆแถวบ้านตามประสาเด็กทั่วไปพระเอกเองก็พยายามเล่นบอลตามสไตล์ของ The Boss แต่เขาเองก็ทำได้ไม่ดีนักจนเขาเนี่ยก็สังเกตเห็นว่าพ่อเองก็นั่งดูเขาอยู่ห่างๆพอเตะบอลกับเพื่อนเสร็จเขาก็เลยเข้ามาคุยกับพ่อเรื่องกีฬาฟุตบอลเพราะเขารู้จักแม่ว่าพ่อเคยเล่นกีฬาฟุตบอลมาก่อนพระเอกก็เลยเล่าว่าเขาพยายามทำตาม The Boss ให้ได้พอได้ยินแบบนี้เนี่ยพ่อก็เลยพูดว่าการเลียนแบบคนอื่นไม่ใช่ว่าจะดีเสมอไปเพราะแต่ละคนเนี่ยมีจุดเด่นต่างกันลูกก็ควรมีสไตล์เป็นของตัวเองมากกว่าก๊อปของคนอื่นมาวันต่อมาเนี่ยริชาร์ดก็เข้าไปสวดมนต์ในโบสถ์เขาก็เลยไปเห็นว่าพระเอกกำลังอธิษฐานอะไรอยู่สักอย่างแต่ตัวเขาเองก็แค่มองดูอยู่เฉยๆส่วนทางทีมชาติเยอรมันก็เดินทางไปเตรียมตัวฟาดแข้งกับตุรกีทางโค้ชเองก็เตือนว่าตุรกีเนี่ยเพิ่งตบสเปนมาเกมนี้มันไม่ใช่เรื่องง่ายซึ่งพอแฮร์เบอร์เกอร์ประกาศรายชื่อออกมาแต่ทว่าเกมนี้ The Boss ก็ยังไม่ได้ลงสนามเป็นตัวจริงทางทีมเยอรมันเองก็ชนะมาได้ด้วยสกอร์สี่ประตูต่อหนึ่งและในนัดต่อไปเนี่ยจะต้องเจอกับฮังการีซึ่งเป็นเต็งแชมป์เมื่อเยอรมันเริ่มการแข่งจากนั้นริชาร์ดก็เรียกพระเอกมาคุยด้วยแล้วถามว่าวันก่อนเขาเจอพระเอกอยู่ที่โบสถ์พระเอกก็เลยเล่าว่าวันนั้นเขามาอธิษฐานให้กับ The Boss เพื่อขอให้เขาได้เป็นตัวจริงในทีมชาติซึ่งพอพ่อได้ยินแบบนี้ก็ไม่พอใจนักที่ลูกตัวเองไปอธิษฐานให้กับนักเตะดาดาดคนหนึ่งที่เป็นได้แค่ตัวสำรองริชาร์ดก็เลยคิดว่ามันเหมือนกับลูกของเขาเนี่ยกำลังดูถูกพระเจ้าอยู่พระเอกเองก็เถียงกับพ่อว่าเขามั่นใจว่า The Boss คือนักเตะที่เก่งคนหนึ่งพ่อก็เลยจัดการตบที่หน้าไปหนึ่งดอกแล้วก็บอกให้กลับบ้านไปสำนึกซะจนพระเอกร้องไห้วิ่งหนีไป จากนั้นผลการแข่งรอบคัดเลือกระหว่างเยอรมันกับฮังการีปรากฏว่าเยอรมันโดนฮังการีทีมเต็งหนึ่งตบไปแปดประตูต่อสามจนพ่ายแพ้อย่างเละเทะแต่นั่นมันก็แค่การขุดบ่อล่อปลาเพราะนักเตะที่โค้ชแฮร์เบอร์เกอร์ส่งไปเนี่ยเป็นตัวสำรองซะส่วนใหญ่เพื่อลงไปตัดกำลังของฮังการีสู้เก็บแรงตัวหลักไว้เล่นเพย์ออฟกับตุรกีทางนักข่าวอย่างแอคเคอร์แมนขณะที่แวะมาที่บาร์ก็บังเอิญเจอนักเตะของเยอรมันที่กำลังสุมตัวอยู่ที่บาร์ไม่กี่คนแต่แน่นอนว่านิสัยของโค้ชแฮร์เบอร์เกอร์คงไม่ปล่อยให้ลูกทีมออกมาดื่มในช่วงเวลานี้แน่ๆแอคเคอร์แมนก็เลยแอบเข้ามาฟังว่าพวกนักบอลเนี่ยคุยเรื่องอะไรกันอยู่จนพวกเขาพอรู้ว่า The Boss เนี่ยกำลังผิดหวังที่โค้ชยังให้โอกาสเขาน้อยมากจากนั้นพี่แกก็ยังเมาหนักอีกจนทางนักข่าวแอคเคอร์แมนต้องหิ้วปีกพี่แกมาส่งพอรุ่งเช้าเนี่ยกัปตันฟริตก็เลยมาถาม The Boss ว่าเมื่อคืนทำบ้าอะไรลงไปเพราะโค้ชแฮร์เบอร์เกอร์สามารถส่งนายกลับบ้านได้เลยนะแต่ทาง The Boss ตอนนี้เนี่ยก็ไม่แคร์แล้วกับแค่ตำแหน่งม้านั่งตัวสำรองแต่ทางกัปตันเองก็เตือนสติว่าพวกเราเล่นกันเป็นทีมถ้าชนะก็ชนะด้วยกันแพ้ก็แพ้ด้วยกันพวกเราทุกคนยังต้องการนายอยู่นะครั้งนี้เขาจะช่วยไปคุยกับโค้ชให้แต่อย่าให้มีเหตุการณ์แบบนี้อีกส่วนทางพระเอกเองหลังจากที่โดนกักบริเวณเขาก็เลยตั้งใจว่าจะออกเดินทางไปเชียร์ The Boss ที่สวิตเซอร์แลนด์ให้ได้ก็เลยหนีออกจากบ้านเพื่อไปรอรถไฟแต่ยังไม่ทันข้ามคืนก็ถูกพ่อตามตัวเจอซะก่อนก็เลยถูกลากตัวกลับมาพร้อมกับการลงโทษด้วยการเอาเข็มขัดฟาดไปหลายทีเมื่อแม่เห็นแบบนี้เนี่ยเธอก็มีปฏิกิริยาที่ไม่พอใจมากที่ริชาร์ดทำแบบนี้กับลูกเหมือนกับเป็นเชลยเธอก็เลยเข้ามาห้ามไม่ให้ทำร้ายอีกซึ่งพอมาห้ามแบบนี้เนี่ยริชาร์ดก็ไม่ค่อยพอใจนักเพราะพระเอกเป็นลูกทหารก็ต้องเข้มงวดเขาจะสั่งสอนให้พระเอกเนี่ยมีวินัยซะบ้างจากนั้นแม่ก็พูดกับริชาร์ดว่าตั้งแต่คุณเข้ามาเนี่ยทุกอย่างก็แย่ลงเมื่อก่อนเราเคยมีความสุขมากกว่านี้ซึ่งลูกๆของเธอทุกคนเนี่ยก็ต่างรับผิดชอบช่วยงานที่บ้านเป็นอย่างดีและที่นี่ก็คือที่บ้านไม่ใช่ค่ายทหารพอได้ยินแบบนี้เนี่ยริชาร์ดก็เลยรู้สึกน้อยใจว่าคนในบ้านคงอยากให้เขาอยู่ค่ายเชลยมากกว่าเมื่อถึงการสัมภาษณ์ก่อนการแข่งของทีมชาติด้วยความที่ตุรกีเนี่ยชนะเกาหลีใต้มาได้ก็เลยทำให้ทีมชาติเยอรมันต้องมาแข่งเพย์ออฟตัดสินกับตุรกีเพื่อเข้ารอบต่อไปทางแฮร์เบอร์เกอร์เองก็ให้สัมภาษณ์ว่าแม้นัดที่แล้วทีมจะแพ้ฮังการีด้วยแท็กติกแต่ความพ่ายแพ้นี้มันก็อาจจะบั่นทอนจิตใจของคนในทีมบ้างแต่เราก็จัดการมันได้เขามั่นใจว่าเยอรมันจะต้องชนะ พอมาถึงห้องแต่งตัวโค้ชแฮร์เบอร์เกอร์ก็เลยหยิบเอาจดหมายที่ได้รับจากแฟนบอลในชาติจำนวนมากขึ้นมาอ่านให้ทุกคนในทีมได้รู้กันว่าแต่ละข้อความเนี่ยก็คือเข้ามาตำหนิเขาอย่างหนักเรื่องผลงานที่แพ้ยับเยินแปดประตูต่อสามทางเขาก็ต้องแบกรับความกดดันของคนในชาติแต่ความกดดันเหล่านี้มันก็ไม่สามารถทำอะไรจิตใจของเขาให้ยอมแพ้ง่ายๆตัดภาพมาที่ทางพระเอกที่กำลังโดนกักบริเวณลงโทษอยู่ทางเพื่อนๆเนี่ยก็มาชูป้ายผลการแข่งขันจนทำให้พระเอกทราบว่าทีมชาติเยอรมันเนี่ยเอาชนะตุรกีแบบถล่มทลายเจ็ดประตูต่อสองซึ่งเยอรมันเนี่ยก็ทำมันได้ ถึงจะได้รับชัยชนะมา แต่โค้ชก็ไม่ได้ happy มากนัก เพราะมันเป็นแค่จุดเริ่มต้นเท่านั้น เขาจึงรีบกลับมาเตรียมทีมและก็วางแผนต่อ ซึ่งครั้งนี้ทางแฮร์เบอร์เกอร์ก็กำลังตัดสินใจเรื่องตำแหน่งปีก ว่าในเกมต่อไปที่ต้องเจอกับยูโกจะใช้งานใคร ก็เลยมาปรึกษากัปตันทีมอย่างฟริตว่าเขาเนี่ยควรจะส่งเดอะบอสลงตัวจริงเลยไหม หรือว่าจะเอานักเตะคนเดิมลงดี ทางกัปตันฟิตก็เลยพูดไปว่ามีดีทั้งคู่เขาเนี่ยก็เล่นเข้าขากับโมล็อกทำให้การเคลื่อนที่ของบอลเนี่ยเป็นจุดแข็ง แต่ตอนนี้เนี่ยเราเล่นแบบเกมรุกหนัก เหมือนที่เจอกับตุรกีแบบเดิมไม่ได้แล้ว นัดที่ต้องเจอกับยูโกเนี่ยทีมเราจะต้องโฟกัสกับเกมรับซะก่อน บางทีเดอะบอสอาจจะเป็นคนที่ใช่ ถ้าเขาได้ลงมาเนี่ยคงไม่ทำให้โค้ชเนี่ยผิดหวังแน่ ตัดมาที่บ้านของพระเอกเนี่ยคราวนี้พี่ชายก็เข้ามาหาพร้อมกับวิทยุด้วย พอเห็นแบบนี้เนี่ยพระเอกก็ดีใจสุดๆ เพราะเขาจะได้ฟังการแข่งขันแบบสดๆ ในนัดรอบรองชนะเลิศที่เยอรมันพบกับยูโก แถมคราวนี้เดอะบอสยังได้ลงตัวจริงเป็นเกมแรก พอพระเอกได้ยินสิ่งนี้เนี่ยมันก็เหมือนกับคำอธิษฐานของเขาได้เป็นจริงแล้ว แต่พี่สาวก็ดันมาตามทั้งคู่ซะก่อน ให้ลงมากินข้าวเย็นด้วยกัน เพราะพ่อเนี่ยรออยู่ พอทุกคนลงมากินข้าวแล้ว ด้วยวันนี้เนี่ยก็เป็นวันเกิดของริชาร์ด เขาก็เลยทำอาหารเย็นให้ แถมยังซื้อของขวัญแจกคนในบ้านด้วย ซึ่งทางพระเอกเองเนี่ยก็ได้เป็นลูกฟุตบอล เขาเองก็วิ่งเอาออกมาเล่นอย่างมีความสุข แล้วก็มาโชว์ให้กระต่ายที่เขารักได้ดูด้วย แต่ปรากฏว่าสัตว์เลี้ยงแสนรักของเขาเนี่ยได้หายไป พระเอกก็เลยออกตามหามัน จนเจอพวกมันเนี่ยอยู่ในถังขยะหลังบ้าน ในสภาพโดนแล่เรียบร้อยแล้ว มันก็ทำให้พระเอกรู้ทันทีว่า อาหารที่พวกเขากินไปเนี่ยมาจากกระต่ายที่เลี้ยงไว้ เขาก็เลยเสียใจหนักมากกับเรื่องนี้ ทางพี่ชายของพระเอกเองก็ไม่พอใจเรื่องนี้นัก เลยทะเลาะกับพ่ออย่างหนัก แล้วก็สบถไปว่าอยากให้ริชาร์ดออกจากบ้านหลังนี้ไป พอได้ยินแบบนี้เนี่ยเขาก็ถึงกับของขึ้นเนี่ยฮะที่ลูกชายเนี่ยพูดแบบนี้ พี่แกก็เลยจัดการสั่งสอนลูกชายแบบเน้นๆไปหลายดอก จนทั้งคู่เนี่ยมองหน้ากันไม่ติด ส่วนแม่ก็ออกมาตามตัวพระเอกที่วิ่งหนีหายไป แล้วก็เจอในที่สุด เธอก็เข้ามาปลอบใจ แล้วก็บอกว่าถ้าลูกอยากเลี้ยงกระต่ายอ่ะแม่ก็จะหาให้ใหม่ แต่ตอนนี้พระเอกเนี่ยก็ไม่ต้องการเลี้ยงมันอีกแล้ว จากนั้นแม่จึงสอนว่าลูกจงจำความเจ็บปวดนี้ไว้เป็นบทเรียน เพราะแม่เองก็เคยเจ็บปวดแบบนี้มาก่อน จากสงครามและการรอคอยแบบไร้ความหวัง แต่แม่ก็ผ่านมันมาได้ ก่อนสงครามเนี่ยพ่อก็เป็นคนดีมาก ตอนนี้เราต้องมาช่วยเขาให้พ่อที่ดีคนเดิมเนี่ยกลับมา ส่วนทางทีมชาติเยอรมันก็จบด้วยการคว้าชัยเหนือยูโกมา สอง ประตูต่อศูนย์แถมตัวสำรองก่อนหน้านี้อย่างเดอะบอสยังเป็นคนยิงประตูได้อีกด้วย นักข่าวก็ต่างชมกันว่าเป็นการแก้เกมที่ดีของเยอรมันที่เน้นเกมรับแทน แถมเปลี่ยนได้ถูกตัวด้วย โค้ชก็เลยพูดติดตลกว่า ตอนเวลาทีมชนะเขาทำอะไรมันก็ถูกไปหมด พอมากลางดึกคืนหนึ่งพระเอกก็เห็นว่าพี่ชายกำลังแอบเก็บของอยู่ ก็เลยถามว่าเกิดอะไรขึ้น พี่ชายก็เลยบอกว่าเขาไม่อยากอยู่ที่นี่อีกต่อไป เลยคิดจะไปที่เยอรมันตะวันออก แล้วเขาก็ได้ยินว่าที่นั่นน่ะต้องการนักดนตรีจำนวนมาก ซึ่งเขาก็ตั้งใจไว้แล้วว่าจะไปแบบเงียบๆ ฝากไว้เพียงแค่จดหมายเท่านั้น ทางพระเอกเองก็รู้สึกใจหายที่พี่ชายเนี่ยจะจากบ้านหลังนี้ไป แต่พี่ชายก็บอกว่าไม่ต้องเป็นห่วงเพราะเขาจะต้องกลับมาแน่นอนในสักวันหนึ่งหลังจากที่ลูกชายคนโตเนี่ยหนีออกจากบ้านไปมันก็เลยทำให้ริชาร์ดรู้สึกว่าตัวเองได้ทำให้ทุกสิ่งมันแย่ลงจากนั้นเขาเลยมุ่งหน้ามาที่โบสถ์เพื่อปรึกษากับบาทหลวงทางบาทหลวงเองก็เลยพูดว่าริชาร์ดตอนนี้เนี่ยกำลังทำเหมือนปิดกั้นใจตัวเองอยู่เพื่อให้ทุกคนเห็นว่าเขายังดูเข้มแข็งตลอดเวลาแต่มันกลับทำให้คนอื่นเนี่ยอึดอัดซึ่งสิ่งนี้มันก็ทำให้ตัวเขากับครอบครัวถูกแยกออกจากกันหลังจากที่ริชาร์ดได้คิดไตร่ตรองดูเขาจึงเริ่มเปิดใจยอมรับในสิ่งต่างๆและไม่ปิดกั้นความรู้สึกอีกต่อไปพอมาถึงที่บ้านเขาก็เปิดใจเล่าให้ครอบครัวฟังว่าในช่วงสงครามเนี่ยสิ่งที่เขาต้องทำทุกเช้าก็คือดูว่าเพื่อนข้างๆเนี่ยยังมีลมหายใจอยู่ไหมนั่นมันทำให้เขาทั้งทรมานใจเหมือนกับว่าสงครามได้กลืนกินความเป็นคนของเขาไปจนหมดทุกคนจึงเริ่มเข้าใจกับสิ่งที่ริชาร์ดเนี่ยกำลังเผชิญอยู่ส่วนการแข่งรอบรองชนะเลิศของเยอรมันก็สามารถเอาชนะออสเตรียมาได้หกประตูต่อหนึ่งความมั่นใจของนักบอลเยอรมันจึงมาเต็มพวกเขาจึงเชื่อว่าอีกแค่ก้าวเดียวจะต้องได้แชมป์โลกอย่างแน่นอนแต่ยังไงทางทีมเยอรมันก็ยังดูเป็นรองฮังการีอยู่หลายช่วงตัวเพราะฮังการีไม่เคยแพ้ใครเลย สี่สิบเก้า นัดติดรวมทุกรายการซึ่งนำทีมโดยเฟเรนปุสกัสจนกลายเป็นยอดทีมแห่งยุคแถมฮังการีเนี่ยยังเพิ่งเอาชนะอุรุกวัยแชมป์เก่ามาได้ สี่ประตูต่อสองด้วยโค้ชแฮร์เบอร์เกอร์ก็ยอมรับว่ามันเป็นงานหนักแต่เรื่องฟุตบอลเนี่ยอะไรมันก็เกิดขึ้นได้เขาเลยทิ้งท้ายอีกว่าถ้าวันนั้นอากาศดีเราคงต้านทานฮังการีได้ยากแต่ถ้าฝนตกขึ้นมาชัยชนะจะเป็นของเยอรมันพอมารุ่งเช้าขณะที่พระเอกเนี่ยกำลังนอนหลับอยู่จากนั้นพ่อก็เข้ามาปลุกให้ตื่นเพื่อจะพาพระเอกไปที่ไหนสักที่พร้อมกับรถหนึ่งคันที่ยืมมาจากบาทหลวงจากนั้นพ่อก็พูดขึ้นมาว่าพวกเราจะไปดูนัดชิงที่กรุงเบิร์นกันพอได้ยินประโยคนี้พระเอกแทบไม่เชื่อหูตัวเองมันก็ทำเอาเขาเนี่ยประหลาดใจมากกับสิ่งที่พ่อตั้งใจทำให้เขาเองก็ดีใจอย่างบอกไม่ถูกทั้งคู่ก็เลยเริ่มออกเดินทางกันตัดมาที่วันแข่งนัดชิงอากาศวันนั้นเนี่ยช่างดูสดใสเต็มไปด้วยแสงแดดจ้าดูเหมือนกับว่าความได้เปรียบของทีมชาติเยอรมันจะจากไปถึงเป็นแบบนั้นโค้ชก็เลยย้ำอีกครั้งว่าเราเคยมีบทเรียนจากการแพ้ฮังการีมาแล้ว แปดสาม แน่นอนว่า แปด ประตูที่โดนเนี่ยมันสอนเราทีมชาติฮังการีถึงแม้ว่าไม่เคยแพ้ใครมาเลยต่อเนื่อง สี่ ปีแต่ไม่ได้หมายถึงว่ามันจะเป็นไปไม่ได้เกมนี้ปุสกัสเราต้องหมายหัวไว้ฮังการีถึงจะแข็งแกร่งแต่พวกมันยังไม่รู้จักเราดีพอเมื่อถึงเวลา เก้าโมงครึ่งทีมชาติก็กำลังจะออกเดินทางไปสนามแต่สิ่งที่ไม่คาดคิดก็เกิดขึ้นคืออากาศที่สดใสก่อนหน้านี้เนี่ยกลับกลายเป็นฝนเทลงมาอย่างหนักนักเตะเยอรมันถึงกับดีใจเหมือนกับสวรรค์นั้นมอบโอกาสมาให้พวกเขาเรียกได้ว่าเข้าทางเยอรมันเลยที่มีไอเทมเด็ดก็คือรองเท้าสตั๊ดจากอาดิดาสรุ่นใหม่เหมาะกับสภาพสนามชื้นแฉะและแล้วก็ถึงศึกระหว่างเยอรมันฟาดแข้งกับฮังการีทั้งสองฝั่งเนี่ยต่างประจันหน้ากันเดินเข้าสู่สนามวังดอฟที่เต็มไปด้วยความชื้นแฉะจากฝนที่โปรยปลายลงมาทางฝั่งเยอรมันเป็นฝ่ายเริ่มเขี่ยบอลก่อนเริ่มเกมรุกมากัปตันฟิตเปิดบอลเข้ากลางมาวอลเตอร์ลองซัดดูแต่ว่ายังไม่ดีพอจนพลาดโอกาสขึ้นนำไป คราวนี้ทางฝั่งเยอรมันก็โดนโต้กลับฮะ คอกซิตก็ลองยิง แต่ลูกเนี่ยก็ไหลเข้าทางมาที่ปุสกัสยิงจ่อๆซุกก้นตะข่ายไป ฮังการีเลยขึ้นนำไปก่อน หนึ่งศูนย์ ตั้งแต่นาทีที่ หก ของเกม จากนั้นเดอะบอสกระชากมาทางกาบขวา ลองซัดดูแต่ว่ายังไม่มีอะไร ทางฝั่งฮังการีเองก็เริ่มบีบหนัก จนแนวรับต้องส่งบอลกลับหลัง แต่บอลเนี่ยก็ดันถวายพานให้ฮังการีซะงั้น แล้วก็โดนแตะเข้าไปอย่างชิว ฮังการีทิ้งห่างเป็น สองศูนย์ ในนาทีที่ แปด ของเกม เรียกได้ว่าพลาดจนเสียทรงเลย แต่ยังไงแฟนบอลชาวเยอรมันก็ส่งเสียงเชียร์ไม่หยุด เพื่อให้พวกเขาห้ามถอดใจ ส่วนทางพระเอกเนี่ยก็ยังคงเดินทางมาไม่ถึง แต่เขาก็ยังติดตามการแข่งผ่านวิทยุ ซึ่งพระเอกเองก็เริ่มจะท้อใจแล้ว ที่สกอร์โดนทิ้งห่างไวขนาดนี้ แต่พ่อเนี่ยก็ยังคงให้กำลังใจพระเอกว่าเวลาของเรายังมีอยู่ ตอนนี้เรายังไม่แพ้ คราวนี้เดอะบอสเลี้ยงลุยขึ้นมา แล้วก็กึ่งยิงกึ่งผ่านมาที่หน้าประตู จนเข้าทางของโมล็อกแหย่บอลเข้าประตูไป ไม่ถึง สอง นาทีก็กลับมายิงได้เป็น สองต่อหนึ่ง ฝั่งเยอรมันก็ยังไม่ยอมแพ้ง่ายๆ เมื่อได้ประตูตีตื้นขึ้นมาแล้ว พวกนักบอลเนี่ยก็เหมือนได้ยามากระตุ้น ให้พวกเขามีเรี่ยวแรง จึงดาหน้าเปิดเกมรุกใส่ฮังการีอย่างหนัก จนได้จังหวะเตะลูกมุม ทางกัปตันเปิดลูกโด่งมา บอลลอยข้ามมือโกฮังการี จนตกมาที่เดอะบอสซัดด้วยขวาแบบไม่จับ จนตีเสมอเป็น สอง ประตูต่อ สอง เยอรมันกลับเข้ามาสู่ในเกมอีกครั้ง พอถึงเวลาพักครึ่ง นักเตะฝั่งเยอรมันก็ยังคงเสียดายอยู่ กับการที่เสียประตูง่ายเกินไป จนเริ่มมีปากเสียงกัน โค้ชก็เลยเข้ามาควบคุมสถานการณ์ไว้ ว่าตอนนี้พวกเราทำให้ฮังการีเนี่ยโกรธแล้ว ตอนนี้ทีมเยอรมันต้องมีแค่คำว่ารวมใจเป็นหนึ่งแล้วออกไปสู้เท่านั้น พอครึ่งหลังมาทางฮังการีเนี่ยก็เกมรุกบุกกระหน่ำแต่ปุสกัสเนี่ยยิงยังไงก็ติดเซฟ แถมเสากับคานเนี่ยก็ช่วยเยอรมันไว้ ส่วนทางพระเอกเนี่ยก็เดินทางเข้ามายังสนาม เป็นจังหวะที่เดอะบอสโดนเสียบสกัดจนล้มพอดีเลย จากนั้นบอลก็ไหลมาที่พระเอก มันก็เลยทำให้เดอะบอสรู้ว่าพระเอกมาเชียร์เขาถึงที่นี่ ตามที่พูดไว้จริงๆ จนเหลือเวลาการแข่งขันอีกแค่ หก นาทีเท่านั้น ทางกองหลังก็โหม่งเขี่ยลูกเปิดไป แต่เดอะบอสก็เก็บบอลไว้ได้ จากนั้นก็ล็อกมาหนึ่งทีแล้วก็สับไกยิงไป จนบอลพุ่งสุกก้นตะข่าย ยิงปิดกล่องทีมฮังการีไปเลย เยอรมันสร้างปาฏิหาริย์พลิกกลับมาขึ้นนำเป็น สาม ประตูต่อ สอง จากนั้นกรรมการก็เป่านกหวีดหมดเวลา เยอรมันตะวันตกที่เป็นทีมม้ามืดนอกสายตา แต่กลับมาหยุดสถิติร้ายพ่ายกว่า สี่ ปี ของยอดทีมอย่างฮังการีได้ จนกลายเป็นการคว้าแชมป์โลกสมัยแรกของเยอรมัน มันจึงเป็นเหมือนกับสิ่งที่มาเยียวยา หัวใจที่บอบช้ำจากการพ่ายแพ้สงคราม มันก็ทำให้แฟนบอลที่เชียร์เนี่ยมีความสุขและรอยยิ้มอีกครั้ง ประชาชนเนี่ยต่างก็มารอรับการกลับมาของฮีโร่อย่างเนืองแน่น พระเอกกับเดอะบอสก็กลับมาพบกันอีกครั้ง ตอนนี้พวกเขาก็ทำมันได้สำเร็จแล้ว ส่วนพ่อเองก็ยังซึมๆอยู่ เพราะในใจของเขาเนี่ยก็ยังรู้สึกคิดถึงลูกชายคนโตมาก จนพระเอกเนี่ยยื่นจดหมายที่พี่ชายฝากไว้ให้พ่อได้อ่าน พอได้ดูเนี่ยเขาก็ถึงกับกั้นน้ำตาลูกผู้ชายไว้ไม่อยู่ เพราะถึงจะทะเลาะกันยังไง แต่ในใจของลูกชายคนนี้เนี่ยก็ยังรักพ่อเสมอ ก็จบแล้วนะครับสำหรับเรื่องนี้ หากใครชอบก็ฝากกดไลค์กดติดตามไว้ด้วย ไว้เจอกันในคลิปหน้านะทุกคน ก็ขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ